cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP แปดสองหกหก เซ็นเซอร์วัดค่าแสง อุณหภูมิและความชื้น Lux ภายนอกติดผนัง อาร์ เอส สี่แปดห้า วัดค่าสูงสุด ศูนย์ ถึง หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า Lux รุ่น พี อาร์ สามศูนย์ศูนย์สอง GZTH นะครับ โอเคครับ เราเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน ESP แปดสองหกหก เซ็นเซอร์วัดค่าแสงอุณหภูมิและความชื้น Lux ภายนอกติดผนัง อาร์ เอส สี่แปดห้า วัดค่าสูงสุด ศูนย์ ถึง หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า Lux รุ่น พี อาร์ สามศูนย์ศูนย์สอง GZTH นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้ามายังลิงก์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ Library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ Library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานทำการเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปลูกศรอยู่ข้างๆตรงนี้แล้วมาที่เมนู แสดงในโฟลเดอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์ออกมานะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ในเครื่องก่อนครับทำการแยกไฟล์ออกมา เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จ ผู้ใช้งานจะได้โฟลเดอร์มาทั้งหมด สาม โฟลเดอร์ ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ Library ทั้งหมดนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut ก็ได้นะครับ Copy หรือ Cut ก็ได้โฟลเดอร์ทั้ง สาม นี้ และนำไปไว้ใน Document เข้ามาที่โฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกขวาเลือกมาที่เมนู Place เพื่อทำการวางโฟลเดอร์ Library ทั้ง สาม ลงไป ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานย้อนกลับเข้าไปหน้าบทความอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อย้อนกลับเข้าไปหน้าบทความแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะครับจนถึงข้อที่ ห้า ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อการนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้วขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ต และทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ตัวปกติก็จะใช้เป็น Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี สิบสอง E Module นะครับ ไม่ใช่พวก Rodin อ่าหรือว่าของพวก SparkFun นะฮะจะไม่เป็นตัวปกติ ก็เลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดนะครับ โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ที่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนูอัปโหลด เมื่อการกดเข้าไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปแว่นขยายอยู่ข้างๆตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น สี่พันแปดร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor นั้นจะแสดงค่าอุณหภูมิ ความชื้น ค่าแสงขึ้นมานะครับ ซึ่งค่านี้จะตรงกับค่าที่ปรากฏขึ้นมาในหน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่ได้ทำการเชื่อมต่อไว้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับต่อมาจะเข้าสู่ช่วงการทดสอบกันนะครับ โดยในอันดับแรกทางเราจะทำการทดสอบค่าแสงก่อนนะครับ โดยอันดับแรกเลยก็คือการปรับลดแสง ก็คือจะใช้กระดาษนะครับกระดาษ เอ สี่ ปกติธรรมดาได้เลยบังแสงนะฮะบังแสงที่ส่องมากระทบกับตัวเซ็นเซอร์ที่ด้านบนทำการบังลงไปแบบนี้ จะเห็นได้ว่าค่าแสงนะฮะค่าแสงที่ปรากฏขึ้นมาในหน้าจอ Serial Monitor หรือหน้าจอ โอ แอล อี ดี ก็ตามนะครับ จะลดลงไปอย่างมากเลยนะครับ จากหลักพันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับอ่าแล้วเมื่อทำการนำกระดาษออกนะครับ ค่าแสงก็จะกลับไปเป็นปกติตามเดิมนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการดึงข้อมูลสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มไปที่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ โอเคครับ ต่อมาทางเราทำการทดสอบการเพิ่มแสงนะครับ เพิ่มค่าของแสงโดยการใช้แสงไฟแฟลชโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ ส่องไปที่ตัวเซ็นเซอร์ วางเข้าไปใกล้แบบนี้เลย จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับค่าแสงนะจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ ประมาณ สองหมื่น Lux โดยประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น Lux แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางตัวแสงแสงจะเข้าแบบไหนยังไง เข้าจากมุมไหน ถ้าเข้าจากด้านบน แสงก็อาจจะเพิ่มขึ้นเยอะหน่อยนะฮะตอนนี้ก็ ไปที่ สองหมื่นหกพัน แล้ว ถ้าเข้าจากด้านข้างก็จะลดลงมานั่นเองนะครับ จะเป็นประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงที่สองครับคือการทดสอบเรื่องของอุณหภูมิและความชื้นนั่นเองนะครับ โดยเราจะทำการทดสอบโดยการใช้ ไดร์เป่าผมนะครับโอเค เราใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่าเป่าลมร้อนไปที่ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ จะเห็นเลยว่าค่าอุณหภูมินะครับจะเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศา และค่าความชื้นก็จะลดลงไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นประมาณนี้นั่นเอง สำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ